มาดูเฉลยสมาสครั้งที่5ก็ปรากฏว่ามีคนได้เต็มอยู่2ท่านดังที่เอ่ยนามมาเมื่อกี้นี้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ <laughs> แต่ก็มีไม่ส่งอยู่2รูปของท่านอดิศรกับท่านธุรกิจ ยังหาไม่เจอเลยให้เพื่อนลอกไปแล้วเพื่อน <laughs> ทำหาย มันเป็นอย่างนี้แหละสะสมแล้วล่ะ มาดู ข้อที่1มีเอาเลยมาเลยมาสวยสวย สวยมา สายได้ตลอดนะสายได้ตลอด
มี
ส่งขนมแทนเหรอ
ตามครับ
วันนี้ผมหยิบมาลูกเดียว กลัวไม่กลัวว่า <laughs> มาดูเฉลย ข้อที่1โจรทั้งหลายมี109เขาไปมี105เป็นประมาณปัญจสตะมตาโจรา เราก็แยกว่ามันมีอยู่กี่คำ1 2 3ถ้า3คำก็เป็น2สมาสอันนี้ไม่พูดถึงทวันทวัสมาสหรือวิเศษโนพยบทกรรม ภารยสมาสที่มันก็ไปจะอันนั้นถึงจะมีศัพท์มากก็ถือว่าเป็นสมาสเดียวแต่อันนี้มันไม่ใช่ ฉะนั้นอันนี้3คำก็เป็น2สมาสเราก็วิเคราะห์ตัวไหนก่อน ปัญจกับสตะ สตะตัวเนี้ยมันคือสังขยานามเราก็ให้มันเป็นนามนามฉะนั้นเมื่อ5นำหน้านามก็ถือว่าคือปกติ1ถึง98นำหน้านามเราเรียกว่าทิคุสมาสเราก็ตั้งวิเคราะห์เป็นทิคุสมาสเลย ส่วนใครจะทำเป็น สมาหาระทิคุหรืออสมาหาระทิคุก็แล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคน อันนี้ผมทำเป็นสอทิคุ ปัญจสตานิปัญจสตังก็ไปเรียกก็ใช้ชื่อย่อว่าสอทิคุ แต่ถ้าเกิดใครทำเป็นอทิคุ ตัวนี้จะสรุปเป็นอะไร ก็ปัญจสตานิคงอะไรคงลิงและวัฒนะของ นามนามตัวท้ายไว้ไม่รวบรวมเป็นนปุงเอกะก็เป็นปัญจสตานิแต่อันนี้ผมเป็นสอทิคุก็เลยเป็นปัญจสตัง ถ้าเราได้ปัญจสตังมา เราก็ดึงลงมาข้างล่างเลยให้เหมือนกัน แล้วก็เอามัตตะมาใส่ เมื่อตัวนามนามตัวที่จะใช้เป็นประธาน ในประโยคข้างล่างข้างหน้า เป็นนปุงเอกะ มัตตศัพท์ก็ประกอบเป็นนปุงเอกะเหมือนกันถ้าเกิดข้างบนเป็นปัญจสตานิ ข้างล่างก็ต้องเป็นปัญจสตานิด้วยมัตตะก็เป็นมัตตานิด้วย แล้วอัญญบท อันนี้เป็นชอตุนอยู่แล้วเราก็ดูที่ ยะตะแล้วก็ดูที่อัญญบทแทนว่าอัญญบทเป็นปุงลิงพหุนะ ถ้า ชอตุนก็ต้องเป็น เยสังเต105เป็นประมาณของโจรทั้งหลายเราใดโจรทั้งหลายนั้นที่ว่ามี105เป็นประมาณ ก็เป็นสถิตุลยาธิกรณะผู้ปิสมาสมีสมาหระที่สมาสเป็นท้อง คนที่เขียนผิดเนี่ยผิดตรงไหนบ้างตรงนี้ไหม
สักที
เป็นปัญจสตากับมัตตังมันเข้ากันไม่ได้ ข้อหนึ่งมีใครผิดไหม
นี่
ไม่มีเลยอ๋อมีฮะ มีรูปเดียว แต่โดยมากทำไมไปให้ไปทำเป็นการบ้านรู้สึกว่ามันจะถูกกันเยอะมากเลยนะ
มันมีในนี่มันอยู่ในจออยู่แล้วถ่ายไว้
เขา brainstorm มาแล้ว
อ๋อมีอยู่ในจอแล้วหรือถ่ายไว้
ใช่ไอ้ข้อหนึ่งนะ
ข้อหนึ่งเหรอ
แต่ข้ออื่นไม่มี
ข้ออื่นไม่มี นี่ต้องให้ทำเป็นการบ้านบ่อยๆใช่ไหม
ใช่
จะได้คะแนนเยอะกันมากเลยผิดก็ผิดเหมือนกันเป๊ะเลย
ไม่น่าใช่นะ
<laughs> ถูกก็ถูกเหมือนกันเป๊ะเลยนะ
เขาระดมสมอง
คือถ้าถูกเนี่ยมันไม่น่าสงสัยนะ ถ้าผิดเหมือนกันเป๊ะเลยจุดเดียวตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันน่าสงสัยมาก
เอ๊ะสวยก็สมแล้วนะ
ใช่ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ฮะ
สงสัยแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็ยังสงสัยอยู่
รอบหน้าผมถ่ายเอกสารแล้ว
ต่อมา ข้อนี้ ธิดาของเศรษฐีผู้มีเพศเพียงดังเพศแห่งนางอัปสร ก็ถ้ามีคำแปลว่าผู้จุดๆเพียงดังจุดๆมันก็คือ ที่จริงแต่ถ้าผมกินตัวเนี้ยโดยมากก็อาจจะไม่ได้เต็มที่จริงแล้ว มันเรียกว่า อะไร
อี
ฉัฏฐีอุปมาผู้พิสมาสเท่านั้นบางคนเขียนฉัฏฐีตุริยาธิกรณะอะไรต่างๆมีแค่นี้พอฉัฏฐีอุปมาผู้พิสมาส
ผมถูก
รูปวิเคราะห์ ก็บอกแล้วว่านามนามที่อยู่ด้านหน้าให้มาประกอบเป็นฉัฏฐีพัฒน์แต่นี่เป็นดิถีลิงก็เป็นอัจฉริยะ แล้วก็
โนอิวะ
นามที่อยู่ด้านหลังแยกเป็นสองคำ ก็คือประกอบเป็นลิงเดิมของมันเองก็คือวันโนและวันโนแล้วก็เอาอีวะไว้ตรงกลาง ที่ผิดกันก็คือตรงยัสสะตรงเนี้ย บางคนเป็นยัสสะสาที่จริงแล้วมันควรจะเป็นยัสสาสา
Yes sir.
วรรณะหรือเพศของนางของธิดาเศรษฐีใดเพียงดัง เอาเพศดีไหมเนี่ยเพศก็ได้เพียงดังเพศของนางอัปสร ธิดาเศรษฐีนั้นที่ว่าผู้มีเพศเพียงดังเพศแห่งนางอัปสร ที่จริงแปลว่าวรรณะนะ ว่าจะแปลผิดก็ได้ ผู้มีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งนางอัปสร แต่เพศตัวนี้แต่วรรณะตัวนี้แปลว่าเพศก็ได้อยู่ ข้อนี้มีใครผิดไหม ไม่มี ผิดตรงนี้ตัวเดียวที่กลายเป็นยัสสะที่จริงแล้วคือทำไมมันผิดก็เพราะว่ายัสสะมันเป็นอะไรมันเป็นปุงลิง และนปุงสกลิงเราต้องเป็นยัสสา มาข้อที่สามผมบอกไปแค่สองสมาสที่จริงแล้วมันเป็น
ใครมีสมา
สามสมาส
โอ้
แต่มีคนทำถูกมาเยอะ
เกิดโดนหลอกเนี่ย
ก็แปลว่าไอ้ต้นฉบับนี่มันถูก ที่เหลือจะทำถูกตามได้ด้วยเนี่ย
ใช่เปล่า
อันนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ทวันทวัสมาสก่อนก็คือปุตโตจะ ทาโรจะปุตตะทาราถ้าเราเป็นอทวันคืออสมหาระทวันทวัสมาสก็เป็นปุตตะทาราแต่ไม่มีใครทำอย่างนี้เลยนะ โดยมากจะเป็น ปุตตะทารังกันมาอันนี้ก็ถือว่าถูกเหมือนกันเพราะถ้าเป็นปุตตะทารังตัวนี้ก็เป็นสอทวันคือรวบรวมเป็นนปุงเอกะ สมาธิสองก็ ดึงลงมาแต่ว่ามีสหเป็นบทหน้าแล้วก็เป็นสห ปุตตะทาเรหิโยวัตติติสปุตตะทาโรปุริโส เพราะอันนี้ผมเป็นอทวันตรงนี้มันเลยเป็นปุตตะทาเรหิแต่ถ้าใครสำเร็จมาเป็นเอกะ ด้านบนแล้วข้างล่างมาก็ต้องเป็นปุตตะทาเรนะ โยวัตติติสปุตตะทาโรปุริโส ของพี่มนชัยน่าจะไม่มียะใช่ไหม หรือมันตกยะไปมันต้องมียะตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ดูที่อัญญบทว่าเป็นลิงอะไรเป็นปุงลิงก็เป็นโย แล้ว ในโจทย์มันเอาตัวนามนามที่อยู่ท้าย บวกไปด้วยคือไม่มีวงเล็บก็ต้องทำเป็นอีกสมาสหนึ่งก็เป็นสปุตตะทาโรปุริโสก็สำเร็จเป็นสปุตตะทาระปุริโส บุรุษผู้เป็นไปกับด้วย บุตรและทาระหรือลูกและเมียชื่อว่าสปุตตะทาระปุริโสก็เป็นวิเศษณบทกรรมะทัสมาสมีอสมาหาระใครเป็นอสมาหาระก็ได้หรือสมาหาระทวันทวสมาสและสหบทผู้พิสมาสเป็นท้อง แต่ของท่านปิยพงศ์นี่ทำมาแค่ข้อเดียวใช่ไหม สุดยอดเลยอ่ะ
ที่เหลือไม่ผิดเลยนะ
ที่เหลือไม่ผิดเลย นั่นมันจะได้คะแนนตกลงเทอมนี้จะอยู่อีกเทอมนึงใช่ไหมเนี่ย เอาดีๆนะเอาแค่50คะแนนเนี่ยมันต้องทำให้ได้นะ งั้นเสียเวลาอีกปีหนึ่งอ่ะ หรือนั่งสบายๆนั่งหลับในห้องสบายๆ ดูต่อข้อที่4ง่วงเหงาหานอนแล้วได้เวลาจะวิดพื้นกันแล้ว อาหารเป็นปรุงลิงลืมบอกไปอาหารทั้งหลายมี ข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นอันนี้ก็เป็นสองสมาสแล้วก็ตั้งทวันทวัสมาสก็เป็นยาคุจะ พัตตันจะยาคุพัตตานิ ยาคุเป็นลิงอะไร ยาคุเป็นอิทธิลิง ก็จะอย่างรัชชุก็เป็นยาคุพัตตะก็เป็นนปุงสกลิงก็จะอย่างอะไร อย่างกุระก็เป็นพัตตังแต่ว่า ด้วยความนิยมของเขาคือถ้านิหิตอยู่หน้าจะอยู่หลังเขานิยมอาเทหิตเป็นยะก็เป็นพัตตันจะก็สำเร็จเป็นยาคุพัตตานิอันนี้ก็เป็นอทวันถ้าเกิดใครเป็นสอทวันอันนี้ก็เป็นยาคุพัตตัง เสร็จแล้วเราได้ยาคุปตานิมาแล้วก็ดึงมาข้างล่างเลยส่วนอาทิศัพท์ ก็ต้องเป็น อาทิที่เป็นนปุงผู้พจน์ด้วยก็เป็นอาทินี้แต่ถ้าข้างบนใครทำเป็นสอทวันมันจะสำเร็จเป็นยาคุพันตัง ก็ดึงมาเป็นยาคุพันตังด้านล่างตัวนี้ก็เป็นอาทิ ไม่ใช่เป็นอาทินี้แล้วแต่ใครนะครับว่าจะเอาเป็นอหรือสอทวัน แต่ตัวที่ต้องให้ถูกต้องคือยะตะเราดูที่อัญญบทว่าอาหารามันเป็นปุงลิงผู้ ฉะนั้นชอตัวก็ต้องเป็นเยสังเต แล้วก็สำเร็จเป็นยาคุพัตตาทโยอาหารา ข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นของอาหารทั้งหลายเราใดอาหารทั้งหลายนั้นชื่อว่ามีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้น ก็เป็น ฉัตถีตุลยาธิกรณะผู้พิสมาสมีอสมหาระทวันทวสมาสเป็น
ท้อง
ท้อง มาดูข้อ สุดท้าย อันนี้มีกี่คำ1 2 3 4ก็เป็น3สมาสก็ต้องวิเคราะห์ทวันทวสมาสก่อน ของหอมเป็นปรุงลิงดอกไม้เป็นนปรุงก็เป็น คันโทจะ ปุผันจะ
พันทับ
ท่านี้อยู่หน้าจะอยู่หลังแล้วก็อาทิเป็นยะแบบนี้ปุผันจะแล้วก็จะสำเร็จเป็นอะไรสำเร็จเป็นอทวันก็เป็นคันธปุผานิ ถ้าเป็นสอทวันก็คือรวบรวมเป็นนปรุงเอกะก็เป็นคันธปุผัง เมื่อเราได้อทวันมาเราก็ดึงมาคันธปุผานิเมื่อมันเป็นนปุงสกลิงผู้พจน์ก็เป็นอาทินิ ถ้ากระบวนใครเอาเป็นสอทวันมันเป็นคันธปุผัง ก็ดึงมาเป็นคันธปุผังตัวนี้ก็เป็นอาทิแล้วแต่นะครับได้สองอย่าง แล้วเราต้องวงเล็บสักกาลา เป็นอัญญบทก่อนไม่ใช่หัตถานะไม่ใช่ว่า ของหอมและดอกไม้เป็นต้นของมือทั้งหลายเราใดไม่ใช่เราต้องวงเล็บสักกาลาไว้แต่ว่ามันไม่อยู่ใน นี้ เพราะว่ามันมีอาทิที่สามารถโยกตัว อัญญบทขึ้นมาเองได้ เราก็วงเล็บไปก่อน ก็ของหอมและดอกไม้ทั้งหลายเป็นต้นของสักการะทั้งหลายเราใดเตสักการะสักการะทั้งหลายนั้นชื่อว่า มีของหอมและดอกไม้เป็นต้น เสร็จแล้วเราก็ดึงมาข้างล่างเลย สักการะเราไม่ต้องดึงมามันเป็นอาทิศัพท์เวลาแปลเราต้องยกนามนามขึ้นมาช่วยก่อนอยู่แล้วก็สักการะทั้งหลายมีของหอมและดอกไม้เป็นต้น แล้วก็ มันเป็นพินนา เราต้องใส่อาทิศัพท์ขึ้นมาช่วยก่อนตัวหนึ่งมีอยู่ อาเทสุที่มือทั้งหลายเยสังชนานังของชนทั้งหลายเราใดเตชนะชนทั้งหลายนั้นคันธปุพาธิหัตถาชื่อว่ามีสักการะมีของหอมและดอกไม้เป็นต้นในมือ เป็นอะไรสมาสเป็นพินาธิกรณะผู้พิสมาสไม่ต้องมีคำว่าบางคนใส่เป็นฉัตถีนะฉัตถีพินามันมีชื่อสมาสนี้ไหม
เออไม่รู้
ไม่รู้ ถ้าอานนท์ท่านผิดตรงนี้แต่ผมคิดว่าอาจจะเข้าใจผิดผมก็เลยไม่ให้ผิดอยู่
อ้าว
นะก็เลยได้เต็มแต่ผมอยากจะถามว่าแล้วท่านทรเทพ
ไม่รู้
ทำไมจึงผิดได้อะ
ดูเขา
ดูเขา
จานสวยก็ส่งแล้วนะ
โอเคได้สวยมาสองแล้วโอเค
เอ้ยส่งมาอาจารย์อีก
ฉะนั้นตัวนี้คือเป็นพิณนาไม่มีจัตถีนะเป็นพิณนาที่กระผู้สมาสมีอสมหาระทวันทวสมาส แล้วก็จัตถีตุลยาธิกระผู้สมาสเป็นท้อง ก็ได้เต็มสองรูปคือท่านทรเทพกับท่านอานนท์ แต่ผมยังมีข้อสงสัยอีกนิดนึง
แล้ว
ท่านอดิศรท่านให้ใครยืมไป
จำไม่ได้
อันนั้นนั่นจำไม่ได้แล้ว
ไม่ผมหาไม่เจอด้วยเนี่ย
ท่านให้ใครยืมไป
ไม่รู้
แล้วเขาก็ไม่เอาของท่านมาส่ง
ตอน นั้นมันชุลมุนมากอาจารย์คือแบบ
แล้วก็ของท่านก็จะหายไปฉบับเดียว
หายไปเลย
หายไปเลย
หาไม่เจอตอนก็หาไม่เจอ
สุดยอดเลยให้เพื่อนยืมไปลอกแล้วเพื่อนไม่ได้เอามาส่งให้ นั้นท่านก็จะไม่ได้ไป2คะแนนดีนะผมไม่ติ๊กว่าท่านขาดเลยเพราะเอ๊ะองค์นี้ไม่มาหรือไม่มาแต่ผมก็เห็นคนพูดอยู่ท้ายๆอยู่จงอยู่แต่ทำไมไม่มีปัญหามาส่ง
มันหายไปแล้ว หาไม่เจอ
ฉะนั้นต้องทีหลังต้องระมัดระวังด้วย โอเคครับ